ครับหลังจากที่ได้รับเครื่องไปแล้วนะครับผม ดูกายภาพภายนอกแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นเหล็ก นะครับผม แข็งแรงทนทานมากนะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับเพราะว่า Power Combo นะครับตัวนี้ Power Combo ตัวนี้นะครับเราต้องการปิดผนึกนะครับไม่ให้มดไม่ให้จิ้งจกไม่ให้แมลงเข้าไปนะครับผมเราก็เลยไม่มีพัดลมระบายความร้อนให้นะครับเราก็จะระบายความร้อนด้วย heat sink ถามว่าต้นทุนมันสูงไหมต้นทุนมันสูงครับแต่ว่า เราอยาก เราอยากทำ ของสักอย่างที่มันเป็น high-end ที่ทำในบ้านเราที่ทำโดยพวกเราเองใช้โดยพวกเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็เลยต้อง ลงทุนค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่ราคา ไม่สูงนะครับราคาจับต้องได้นะครับผม แล้วจุดต่อล่ะ หน้าจอล่ะโอเคหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบนี้มาไม่มีตัวเลขนะครับเพราะว่า เราจะใช้แอปพลิเคชัน ในการเชื่อมต่อสั่งการสั่งงานนะครับรุ่นนี้ จะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับผม รุ่นต่อไปนะครับจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับสามารถสั่งงานระยะไกลได้แต่รุ่นนี้ สั่งงานที่หน้างานแค่นั้นนะครับผม หน้าจอตรงนี้จะมี Error นะครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ จะมี Error ขึ้นร้องเตือนนะครับแล้วเครื่องจะไม่ทำงานเลยนะครับจนกว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะครับผมเครื่องถึงจะกลับมาทำงานใหม่นะครับ run สถาสถานะของคำว่า run เนี่ยก็คือเครื่องจะทำงานปกตินะครับ สถานะ float ก็คืออันนั้นลูกลอยนะครับ ถ้าน้ำเต็มลูกลอยอ่ะมันจะตัดนะครับก็จะขึ้นสถานะ float นะครับสถานะ on ก็คือรอทำงานนะครับถ้าขึ้น on อย่างเดียวเนี่ยคือรอทำงานนะครับ สถานะ on เนี่ยเราจะเจอก็คือตอนที่เราเปิดเครื่องใหม่ๆนะครับผมก็คือถ้าเราไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเป็นการติดตั้งใหม่นะครับไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับ ให้เพื่อนช่างเนี่ย ปิดสวิตช์ ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับให้อยู่สถานะ off นะครับสถานะ off นี่คือดันเข้าไปนะครับผม ดันเข้าไปนะครับ พอเปิดเครื่องแล้วเนี่ยเครื่อง จะอยู่ที่สถานะ on นะครับรอเซตค่าต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดติดติดตั้งไปนานแล้วใช้งานไปนานแล้วนะครับไม่จำเป็นนะครับให้เปิด ไว้ตลอดเวลานะครับ ถึงตอน เช้า มีแสงเครื่องก็จะทำงานเองนะครับถึงตอนเย็นแดดหมด เครื่องก็หยุดทำงานเองนะครับ